ดีค่ะ เช้านี้ที่
บ่มันสิได้นะมันสิได้บ่ผู้ซอยพญาไหมผู้ซอยพญาไหมมันบ่ได้
นอนนาคาเฟ่นะคะบ้านฮักศรีวิไล นะคะ นี่คือบรรยากาศกองนะคะ บรรยากาศการเตรียมของเซ่นไหว้เครื่องเซ่นไหว้หลายอันหลายแนวค่ะ
ทั้งสินทั้ง
ผลหมากรากไม้ดอกไม้นะคะเฮาสิไปถ่ายทำนะคะ หนังสั้น
จอมสิบัดนี้
ฮักบ้านเกิดนะคะ
บ่บ่บ่ได้ซ้อมยากเลยคันเปลี่ยนเครื่องนี่
ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ้านฮักศรีวิไล เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว เอฟ ซี น้องไอซ์ เอฟ ซี น้องปรารถนานะคะ ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
นี่ค่ะ
เราเปลี่ยนหรือบ่ทัน
อ
เอือเราไปนำแน่
มผลหมากรากไม้
เออเราก็ไป
อันนั่งเรียงกันเลยซ่าอยู่มีแต่ดาราเด้ค่ะ
ค่ะ
มีแต่คนดัง
ดารานะคะ
ดาราด้วยค่ะ
ค่ะมีแต่คนดัง
มีแต่คนดังมีแต่ดารานะคะนี่
เพราะว่าอีสันนี่สิเป็นเฒ่าแก่ไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านให้คู่กรณีระหว่าง
ผู้บอกความมันบ่
เฒ่าเกียบกับเฒ่าเพชรเทียม
ทางพุ่นก็แม่นอั่นเฒ่าแก่เนี่ยค่ะ เออเฒ่าแก่เนีย
เนี่ยอีหลีแล้วนั่นเนี่ยคักเนี่ยแน่
เฒ่าแก่เนี่ยนะ
เอากินข้าวกินข้าวแล้วลูกหลานมาข้าวกินข้าวไปไหนกันหมดมาแล้วกินข้าวกันแล้วพ่อแดงไปใส่กับพ่อเข้ไปใส่
อันนี้อีพ่อนะคะ ผู้เพิ่นเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ลูกให้เต้าให้กิน ดูแลเบิดซุแนวสากกะเบือยันเรือรบน้ำบ่ไหลไฟบ่ติดก็แม่นพ่อ
ปีขอบคุณไปถ่าลูกถ่าหลานนี่มื้อนี้ว่าลูก
เรื่องร้าน
พู้นน่ะ
หลานนั่น
พู้นน่ะกองทัพเดินด้วยท้องค่ะเราต้องกินข้าวก่อนทางพู้นก็นางเอกของเราน้องปรารถนา รับบทเป็นหยังบ่ทันบอกดอกเซอร์ไพรส์
เสียผ้าเอาไปเปลี่ยนนี่ก็ได้มั้ง
อืมไปเปลี่ยน
นั่นไหน
เดี๋ยวรอรับชมนะ เอฟ ซี น้องปรารถนามาเป็นกำลังใจให้น้องปรารถนาด้วยนะ
อันซอยเบิดแปลวอย่างก็
นั่งกินข้าวกัน
กินข้าวกันมา กินข้าวกันมา
อันนี้ก็ดาราอีกคนหนึ่งนะคะเนี่ย นี่
ของแท้
เออพี่ผู้ใหญ่
ของแท้ในประเทศไทย
ของแท้
จะพาสร้างความบันเทิงความสนุกให้กับ
อ่า
พี่น้องอ่า
รับบทเป็นอิหยังค่ะในในเรื่องเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน อ่าตัวจริงก็ผู้ใหญ่บ้านตัวปลอมก็ผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะสร้างความบันเทิง
โอ้ นี่ โตเป็นเป็นโตเป็นเป็น
และเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องอาในประเทศไทยเราและต่างประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเพิ่มความสุข
น
ในในการที่อ่าแต่ละท่านแต่ละคนทำภารกิจเหน็ดเหนื่อยกันมาแล้วก็อ่าทีมงานครอบครัวศรีวิไลก็จะเลยเลยคิดสร้างอ่าหนังสั้นๆ
ี่
ความบันเทิงให้กับพี่น้องสำนึกรักบ้านเกิดนะครับอาขอให้อ่าท่านผู้ชมทุกท่านอ่าที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ก็คอยเฝ้ารอและติดตามนะครับอาพอหนังอ่าสั้นเรื่องนี้เสร็จจบมาก็จะได้ชมกันเลยนะครับ
สำนึกรักบ้านเกิด ค่ะ
ก็ก็ขอฝากเอาไว้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและคณะและทีมงานครอบครัวศรีวิไลด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนำสุผู้สุคนนะคะ คุณพี่ผู้ใหญ่บ้านของเรา
อย่าแม่งบ่งใส่น้องเด้อหาจ้อยๆน่ะมันบ่ยานหนีหยังเด้อนั่น
มาเด้อค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องกินข้าวกินข้าวนะคะ
เป็นอะไรแซ่บอยู่
ก่อนเราจะเริ่มเฮ็ดงานเราก็ต้องกินข้าวกันซะก่อน
ไอ้แค่แค่ขอสอนจะขึ้นนะ
อะไรครับนี่ครับ
สอนครับ
มื้อคืนนอนกับผู้ใดล่ะธิดาลาว นอนกับพี่ไอ้โอ้ยเนาะแต่ได้ตนพี่ไอ้เนาะ
เบียร์เบียร์ไปถึงแท่งตุ๊กตาเรื่องคน
ว้าย
ไก่ข้อเขาว่าสัน
แซ่บทุกเข้ม
บ่เป็นหยังดอกผู้น้อยๆนึง
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
ไปจีนมีแต่ตัวละเจ็ดแปดโล
ธิดา
เอาขึ้นมาเอา
ค่ะ
วันนี้ล่ะรับ
ขึ้นมาต้มยำมะหมกกันอยู่
มื้อนี้เราสิไปหยังมื้อนี้
ถ่ายหนังค่ะ
ถ่ายหนังเรื่องหยังลูก
กตัญญูค่ะ
อืมสำนึก สำนึก สำนึก สำนึกบ้านเกิดเนาะ
ค่ะ
อีหล่ารับบทเป็นหยังในเรื่อง
เป็นนางเอก
เป็นนางเอกชื่อว่าจั่งใด
ลอย
ฮะ
เจ๊ลอย
เจ๊ลอยชื่อเจ๊ลอย
ชื่อเจ เจลอยเหรอ เจลอยตัวรวยขนาดนี้เห็นไหมนี่โซ่
ขนมยัง
โอ้เจ๊
ท้องเส้นบักใหญ่เลย
ขนมแห้งหลาย
ลอย
ท้องเส้นมันปึกมันนะ
มูน่ะ รับบทเป็นเจ๊ลอยนะ
หนูไปขายได้หลายล้าน
โอ้มันน่าจะจาก
ล้าน
อืม
วัดอีหยังก็ส่งมา
กีบ
น่าเกลียด
วัดสะพานสามวัดเฉลิมพระเกียรติวัดระฆังโฆสิตาราม
วันนี้หนูจะแต่งหน้าให้ ให้แม่เจี๊ยบ
เหรอลูก
มื้อนั้นวัดอีหยังส่งมาวัดบุรีรัมย์วัดเรืออำนาจแล้วก็
ใช่ลบเลยที่แต่งมาเพราะเราจะแต่งให้มันตลก
อ่า
ฮะ
สถานปฏิบัติธรรมมูลนิธิบ้องไม้
โอ้ยก็ให้แม่สวยก่อน
บอได้
เจ้าของบริษัทแป้งตางู
อืมแม่นบ่ อีหล่าได้แต่งหน้าแบบใดบ่มื้อนี้
เฟลุกคุณน่ะ
ถักเปียไหมหรือว่าทำยังไง
อีหลาคือนางคือแม่แท้
เอานั่นเดี๋ยวไอ้นินจาฝากมามื้อนั้นอีกเด้อ
ฮะ
อ่าพี่นินจาอีกแล้วกัน
โอ้ย
คือกันหอดทานั่งอยู่เนี่ย
วัดระฆังญี่ปุ่นแล้วก็วัดระฆังไอซ์แลนด์
ธรรมดา
จากยุโรปกำลังส่งขนมมาอีก
นั่งแบบนี้มันนั่งสบาย
คือกันมาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวตุ๊กตากันครับ
มีหอดขนมยุโรปมีหอดขนมญี่ปุ่น
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
พอจะได้กินขนมเมี่ยงนอกกับงานนี่ล่ะ
โอ้ยปวด
มองไปก็เห็นแล้ว
เอาฝากฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเป็นกำลังใจให้เราในลูกหนังเรื่องนี้
หันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้า
อย่าอย่ามาหาบอกว่าหมู
คะ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่
ข่อย
เอฟ ซี ไปเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวด้วย
ค่ะฝากว่าแม่แม่ เอฟ ซี ไปเป็นกำลังใจให้บ้านฮักศรีวิไลเฮาเด้อค่ะให้บ้านศรีวิไลเฮาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปรารถนา
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปรารถนา รับบทเป็นตัวอะไรนะคะ ในในหนังของเราวันนี้
เป็นลูก ลูก ลูกแม่เจี๊ยบ <laughs>
ลูกแม่เจี๊ยบชื่ออะไร
ยังบ่มีชื่อเลยเดะ
ว่าท่านมีชื่อใหม่
น่าจะเอาชื่อจริงบ่จ๊ะ
เอาชื่อชื่อจริง ชื่อจริงชื่อจริง
เออชื่อจริงแม่น
น้องปราดนะคะ
เป็นลูก เป็นลูกกกเดะ
เป็นลูกกกบ่โอ้
แม่น ลูกกลางทางนั้น
อีอีหลาเป็นลูกแม่ตัวมื้อนี่เออเป็นลูกแม่เจี๊ยบนะวันนี้
แม่นจ้ะโอ๊ยขอเป็นลูกแม่เด้อมื้อนี้ <laughs>
เอ อ เป็นลูกแม่ ลูกแม่เป็นคนสวยๆน้องปรารถนานะคะเอาฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแหน่ลูก
ก็ฝากอ้ายเด้อค่ะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกเนาะ อืม ที่เรามาเล่นนำกันทุกคนนี่แหละ
อืม
ก็มีแต่ครอบครัวศรีวิไลเราจ้า
ใช่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิไปแสดงอยู่ที่ อ่า
พระธาตุยาคู
พระธาตุยาคูที่กาฬสินธุ์นะคะ
พระธาตุยาคูใช่ค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่ะซื้อบัตรเนาะค่าบัตรเนาะ
ใช่
ก็
ยี่สิบเก้า บาท
ยี่สิบเก้า บาทนะคะ นี่ซื้อแล้วก็สามารถส่งอ่าสลิปเนาะให้เพจพ่อภูได้นะคะเมื่อใดสิปล่อย หน้าหนังกับพ่อภูก็จะดึงเข้ากลุ่มปิดค่ะ
จ้า
แล้วก็อยู่ทางลาวเนาะสมมติว่าคนลาวอยากเบิ่งหนังเนาะก็มีบัญชีเงินลาวคือกันเนาะก็เป็นบัญชีของน้องปานนี่นะจ๊ะการราคาก็สามพันกีบ
อืม อืม
จ้ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จ้า เป็นกำลังใจให้น้องปาดในอยเด้อค่ะเด้อ
ครั้งแรก
คนสวยของเรานะคะ โอ้เพิ่นเป็นนางเอกทั้งนอกจอหน้าในจอได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ คนหูผู้ดีคือหยังนี้ผู้ใด อันอยากได้เป็นลูกไผ่ติดต่อกับพ่อผู้เด้อ น้องไอคะ น้องไอวันนี้รับบทเป็นอะไรเอ่ย
เป็นนางเอกกลางค่ะ
เป็นนางเอกกลาง
ลูกแม่เจี๊ยบค่ะ
ลูกแม่เจี๊ยบนะคะ ลูกแม่เจี๊ยบไม่แต่ผู้งามๆเด้
งามคืองามคือกันกับแม่
แม่ต้องงามคือแม่เด้ลูกบ่คือแม่เด้จังไหนเนาะ
วันนี้แม่ได้ใช้ทองสุกแม่
เนี่ยอ่ะน้องไอซ์มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี บ้าง
ก็ฝากพ่อพ่อแม่นะคะ ติดตามด้วยนะคะ หนังเรื่องแรกของบ้านศรีวิไลหนูกับบ่เคยแสดงคือกัน บัดนี้เพิ่นว่าอันพอผู้ว่าเว้าอีสานเบิดเรื่องปาดอีสานหนูคือสิบ่คือกับผู้อื่นแท้เนาะบัดนี้
<laughs>
กินกินไปไปอยู่ผู้เดียว
<laughs> บ่เป็นหยังลูกลูกลูกแม่นี่เว้าหลายสำเนียงขนาดเลย ลูกแม่เจี๊ยบนี่หลายสำเนียงเลย
อ๋อ
<chuckles>
แสดงว่าแม่เจี๊ยบมีสามีสองคนนะคะ
อ่าแม่แม่แม่คนงามเนาะมีผัวหลายคน <laughs> คนหนึ่งอยู่ทางลาวเออคนหนึ่งอยู่ทางลาว
คนหนึ่งอยู่ศรีสะเกษ คน
อืม
ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มปิดบัตรราคา ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ยี่สิบเก้า บาทเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับทีมงานศรีวิไลของเฮาเนาะค่ะเนาะ
พ่อแห่ร้อยเขาเซเว่นค่ะ
เพราะให้อีหลานร้อยเขาเซเว่นโอ้เนาะ หาเงินให้อีร้อยหน่อยเขาเซเว่นตัวซะเนี่ย โอ้ อ่าฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีวิไลของเฮานี่เด้อค่ะ หนุ่มๆกลุ่มนี้ทำอะไรครับ
ปัน
ปั้นเหยื่อโอ้อันนี้ฝ่ายเสบียงเด้อค่ะฝ่ายเสบียง ฝ่ายให้หาให้ยาให้กินข้าวนี่ล่ะสิได้กินปลากันย้อนนี่ล่ะ อ่าเสี่ยมังกรกับน้องอะไรนะ น้องไอคิวผู้ใดเพิ่นกำลังปั่นเหยื่อให้ อันนี้ฝ่ายฝ่ายเสบียงของเฮาเฮ็ด เฮ็ดเหยื่อเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ด เหยื่อตกเบ็ดใช่ไหมลูก เออเมื่อคืนมันก็ได้มาตกบักแง
ปลาไปสองตัว
ฮะ
ปลาไม่
มันรู้สองตัวบ่ลูก
ปลาตัวแง่
อุ้ยบักหลาก็บ่ลงไปคุบเอาในเลือนสาเลย ฮะ น้ำมันลึกบ่อุ้ยระวังนะ หนูต้องระวังนะลูกอย่าลงไปเด้อ แม่พูดเล่นเฉยๆเด้อเมื่อกี้อย่าลงไปจริง ๆ นะครับ อ่า โอเคครับ ให้หนุ่มๆเขาทำงานของเขาไปฝ่ายเสบียง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านางเจี๊ยบ จั่งใดมื้อนี้เจ้าก็สู้ข้อยบ่ได้ดอกค่ะ
อันนี้ พี่เพชรคนสวย
<laughs>
รับบทเป็นเป็นอิหยังคะในเรื่องมื้อนี้
โอ๊ย ก็เป็นเจ๊เพชรเนาะ ยายเพชรจ้า
เจ๊เพชรนะคะ
คู่ปรับกันนั่นล่ะกับ
ได้ยินข่าวว่าเป็นคู่
ยายเจี๊ยบ
คู่ปรับกับอั่นยายเจี๊ยบแม่นบ่
แม่นจ้า พู้นน่ะ สร้อยก็เส้นบักใหญ่
อืม
ค่ะ จั่งใดก็รวย รวยคักกว่ายายเจี๊ยบแล้วกันค่ะ ตั้งแต่ชื่อก็กินขาดแล้วค่ะ ชื่อว่ายายเพชรเพชรหมดโตเลย
ค่ะ โอ๊ย
ส่ำยายเจี๊ยบนั่นนะ ชื่อตั้งแต่ชื่อก็เจี๊ยบเจี๊ยบส่ำนี้น่ะ <laughs> จั่งใดจั่งสิมาสู้ข้อยได้
อื้อ ยอมแพ้ค่ะ ความรวย ความรวยสู้เขาบ่ได้ค่ะ แต่ความสวยเราก็บ่แพ้คือกันเด้อค่ะ
เออ
<laughs> ความรวยเรายอมค่ะ ความรวยเรายอมนะคะ
ก็ตาม แต่ว่ายายเพชรรวยค่ะ ยายเพชรรวยค่ะ
ความสวยไว้บ่ให้ผู้ใดสวยกว่าเจ้าของล่ะเนาะ เว้ย มื้อเช้านี่ตื่นสามโมงพู้นเนาะ บ่สวยจั่งใด <laughs>
เอ้ย จั่งเถอะมึงเนาะค่ะ
ค่ะ
ความมันก็เกิดขึ้น
เศรษฐีเพชร
เศรษฐีค่ะ เศรษฐี
ฝากพ่อพ่อแม่แม่
พู้นน่ะ
อั่นเอฟ
ค่ะ
ซี ทีมบ้านฮักศรีวิไลติดตามทีมงานเราแหน่เด้อค่ะ
ติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายถ่ายทำหนังละครเรื่อง
เศรษฐีเจี๊ยบค่ะ
ความกตัญญูค่ะ
ทั้งสวยทั้งโสดค่ะ
อ้า
ทั้งสวยค่ะวันนี้ฉันสวยแล้วรวยมาก
ย สวยและรวยมากค่ะ
อันนี้การเศรษฐีเพชรค่ะ
เศรษฐีค่ะ เศรษฐีค่ะ
เบิ่งในท้องมีหาสิบบาทบ่แน่น่ะ
บ่มี บ่มีผู้ใดรวย
หันกลับมาทางคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะผู้ใหญ่สมัยผู้ใหญ่สมัยก็เป็นโรคที่แพ้ความสวย
นี่ ผู้ใหญ่สมัยเราอืม
แพ้ แพ้ ครอบครัวศรีวิไลมีแต่คนสวยๆนะครับ ในวันนี้ที่จะไปเปิด
เอาแมวเข็มไปใส่ละหนู
ทำหนังคลิปที่พี่น้องได้มีความสุขสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ
เออ
วันนี้นะครับคอยดูคอยติดตาม
ค่ะ ค่ะ
รับชมนะครับ มีครบเครื่องนะครับ มีครบทุกรส
มีเบิด เทิงหัว เทิงไห้ เทิง
มี
มัน เทิงฮา เทิงสุดซุแนวค่ะ
ที่จะเติมเต็ม
เต้นอยู่
ให้พี่น้องได้ได้ดูกันนะครับ
ยับไป ยับไปยังไม่เหยียบมันสิถือดอกไม้
อันนี้ก็ลิงนะครับ อันนี้ก็ลิง
<laughs> คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน อั่น เราก็รู้กันแล้วเนาะว่ารับบทเป็นคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านคนสว
แม่นค่ะ
ย ในเรื่องนี้เพิ่นให้ชื่อว่าจั่งใดคะ
คนนี่ซื้อว่าจังใดบุค่ะ
<laughs>
ก็เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านล่ะค่ะ
โอ้ รู้แต่ว่าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านบ่ค่ะโอ
หัวแต่ว่าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ
๊ ยเนาะ คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าฟังบัดจมเด้อค่ะเด้อ
โอ๊ย
อืมรับบทจมคักๆเลยค่ะ
รับบทจ่มคักคักเลยแม่นบ่โอ๊ย
ค่ะแม่นค่ะ จมเหมือนผู้ใหญ่บ้านบ่มีเวลาค่ะ
โอ้ ไปเฮ็ดแต่เวียก เวียกกูมึงบ่เฮ็ดจักเที่ยบ่
เฮ็ดแต่เวียก
เวียกบ่เฮ็ดเลยแม่นบ่
เวียกบ่เฮ็ด
<laughs> เป็นตาหน่ายเนาะ
มีแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดค่ะผู้ใหญ่บ้าน
มีแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด เออ
ก็เลยสิถูกจมค่ะ
ก็เลยสิถูกจ่มนี่ จัดไปค่ะ
ค่ะ ถ้าฟังค่ะติดตามติดตาม
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดเบิดซุแนวค่ะ
ติดตามนะคะเด้อ
เทิงในบทเทิงนอกบทรับผิดชอบเบิดซุแนว โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะได้บวงสรวงแล้วเนาะค่ะเนาะ รอนะคะ ไปเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย